สวัสดีครับ กลุ่มเราได้ทำโครงงานเรื่องถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติครับ มีรายชื่อผู้จัดทำดังนี้ ผมนายเสริมพงษ์ ปรีเปรมเลขที่สิบสี่ม สี่ทับห้าครับ
ผมนายเจษฎา สอนวงศ์ษา เลขที่สาม มสี่ทับห้าครับ
ผมนายวาคิม เกตุกาล เลขที่แปด มสี่ทับห้าครับ
ผมนายปรมะ อุ่มเครือ เลขที่ เจ็ด ม สี่ทับห้าครับ
และมีนางสาวนันทวรรณ พงศ์สุวรรณเป็นผู้ทำด้วยครับ
สำหรับจุดประสงค์ของเราก็จะมีดังนี้ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นการนำถังขยะอัตโนมัติเนี่ยมาปรับใช้ก็จะได้ประมาณรูปแบบประมาณนี้ ส่วนข้อที่สองก็จะเป็นการรู้จักการใช้เซ็นเซอร์ในถังขยะเพื่อที่จะได้ถังขยะรูปแบบนี้ครับ ส่วนข้อที่สามก็จะเป็นการนำความรู้ที่ได้มาใช้ในรายวิชานี้ ก็กลุ่มของเราก็เลือกเป็นการทำถังขยะอัตโนมัติ ส่วนข้อที่สี่ก็จะเป็นการลดการสัมผัสเชื้อโรคในถังขยะ ก็สำหรับถ้าสมมติมีขยะมาก็ใส่ได้เลย ก็จะใช้เซ็นเซอร์แทนการใช้มือเปิดถังขยะครับ
และวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำมีดังนี้ครับ
ชิ้นชิ้นแรกนะครับเป็นบอร์ด Pop เอ็กซ์ ทู นะครับ เชื่อมด้วยสายยันเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ แล้วข้างหลังก็จะมีตัว servo นะครับ ซึ่งต่อกับตรงนี้ไว้เพื่อเปิดนะครับ แล้วก็ถังขยะนี้ถ้าเกิดที่บ้านใครมีถังขยะเป็นแบบพลาสติกก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นเป็นลังกระดาษ
ในการทำโมเดลก่อน
เพื่อ ในการในการทำโมเดลครับ
ส่วนวิธีการทำนะครับ คือเราจะนำเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกมาติดไว้ติดไว้ข้างหน้านี้และต่อสายแพรยังมาบอร์ด Pop เอ็กซ์ ทู และต่อสายมอเตอร์ไปยังบอร์ดนะครับ เพื่อที่เวลาเราทำมีความสะดวกในการใช้งานนะครับ และกล่องนี้เราสามารถทำขึ้นเองได้ครับ เพื่อเป็นต้นแบบหนึ่งโมเดลก่อนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานต่อไปครับ
วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อมีวัตถุเข้ามาในระยะเซ็นเซอร์ สิบ เซนติเมตรนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะส่งข้อมูลไปยังบอร์ดครับ แล้วบอร์ดก็จะส่งข้อมูลต่อไปยัง servo ครับ เพื่อที่จะเปิดฝาถังครับ ในการเปิดฝาถังจะเปิดด้วยเวลา สิบ วิครับ เมื่อครบ สิบ วิฝาถังก็จะปิดลงครับ
ครับสำหรับการนำเสนอของกลุ่มเราจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแค่นี้